วัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแบบบ้านๆเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ชมหนุ่มเสกคนใต้นี้
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ ก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสกก็พาเพื่อนๆมารู้จักถึงสรรพคุณ ของต้นอึกครับ ว่าต้นอึกมีสรรพคุณอะไรบ้าง ต้นอึกครับก็เป็นพืชพื้นบ้านนะครับ ของไทยมานานแล้วครับ ก็นิยมนะครับเอาลูกอึกนะครับ มาทำเป็นอาหารนะครับ มาใส่ในส้มตำแต่ว่าเพื่อนๆต้องเอาเม็ดออกก่อนนะครับ หรือว่าจะมาทำเป็นผักนอกตำน้ำพริกกะปิครับน้ำพริกลูกอึกได้ กินกับข้าวร้อนๆครับ ร้อยครับร้อยครับผมเคยกินแล้วนะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ปลูกไว้นะครับ ก็มาเล่นทางด้านสรรพคุณกันลาวนะครับตั้งสรรพคุณ ของต้นอึกนะครับ ก็เป็นยาแล้วครับ ทั้งลูกทั้งใบทั้งรากทั้งเม็ดแล้วครับ ก็ลูกอึกครับลูกอึกก็เป็น อาหารที่ว่าช่วยในการ แก้เสมหะ แก้ไอกับแก้น้ำลายเหนียวครับ แล้วก็ยังช่วยในการ แก้ไข้ครับ และแก้ปวดฟัน ใบนะครับเพื่อนๆเอามาตำพอกแก้คันได้ครับ ส่วนรากนะครับรากของต้นอึกนะครับ ก็จะช่วยในการ แก้ปวดแก้ไข้ แล้วก็ยังพอแก้คันได้เหมือนกันนะครับ ดอกอึกกับก็เป็นสมุนไพรนะครับ แต่ว่าวันนี้ ไม่มีดอกกันเพื่อนแรกครับเสียดายครับเพราะว่าพอฝนตกเสร็จ ใบจะเหี่ยวพอดีนะครับจะร่วงครับ พอดีปากใต้เข้าดูฝนพอดีนะครับช่วงนี้ ก็ดอกนะครับถ้ามีนะครับก็ตำพอกแก้คันตามผิวหนังได้ครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับปวดฟันครับ ก็ใช้เม็ดครับใช้เม็ดลูกอึกนี่แหละครับ ก็ม้วนกับใบตองแห้งครับ จุดไฟครับก็สูดดมควันเข้าไปครับ ก็ช่วยการบรรเทาอาการปวดฟันได้ครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมเอาสรรพคุณของลูกอึก ต้นอึกมาบอกกับเพื่อนๆครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ให้เพื่อนๆได้รู้กันครับ ก็ฝากติดตามผมหนุ่มเสกคนใต้นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ